รวมรถเก๋งนะครับผ่อนห้าถึงเจ็ดพันทั้งหมดนี้สี่คันนี้ออกรถใช้เงินร้อยเดียวรถทุกคันมีคุณภาพทุกคันมาเริ่มคันแรกมาดูของกันนะครับ สวิฟรถปียี่สิบสองพี่ผ่อนแค่ ห้าพันเก้าร้อย เลขไมล์อยู่ สี่หมื่นสี่พัน โลเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงผู้ชายใช้งานเองย้ำหน้านี้เป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ล้างยังไม่ได้ชงแต่กล้าดูเพราะอะไรรถมันเดิมถ้าไม่เดิมไม่กล้าดูหรอกนะครับอยากเปลี่ยนแม็กผมเปลี่ยนให้ฟรีอยู่แล้วแม็กใหม่ยางใหม่พร้อมใส่ให้หล่อๆและเอาไปขับเท่ๆหรือไม่ชอบแบรนด์รองมีแบรนด์หลักใส่เฮ็ดให้มา กับซิตี้เครื่องพันห้าตัว เอส พี่ผ่อนแค่ เจ็ดพันสองร้อย ผมใส่ล้อให้นะครับเป็นล้อทองยางใหม่ย้ำยางใส่ให้ใหม่ทุกคันไม่เอายางมือสองใส่ให้ไม่ยางเปอร์เซ็นต์ให้เพราะอะไรคนกับประเทศคือลูกค้าไม่ใช่ผมสนใจลูกค้าอยู่แล้วอันนี้เคลียร์นะไม่ชอบล้อแม็กทองเปลี่ยนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายรออะไรหรือไม่ชอบเฮดนะครับมีสายนี่ให้แบรนด์หลักเหมือนกันโตต้าวัยรุ่นเล่นกันเยอะมากได้ล้อเดิมไม่หล่อเอาล้อแม็กใหม่ยางใหม่ไปดิหล่อๆจัดให้นะครับเลทผ่อนถูกๆเลย หกพันหนึ่งร้อย หรือไม่ชอบยาริสอีกมี วีออสให้ใส่ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ให้แล้ว วีออสปีใหม่หน้าใหม่พี่ผ่อนแค่ เจ็ดพันสองร้อย เพราะว่ารถปีใหม่หน่อยศูนย์บริการทั่วไทยอะไหล่ไม่แพงเพราะคนใช้เยอะพี่ผ่อนแค่ เจ็ดพันสองร้อย ตัวเบนซินน้ำมันมัน สิบถึงสิบเจ็ด โลลิตรแม็กใหม่ยางใหม่ย้ำนะครับทุกคันไม่ชอบแม็กลายนี้เปลี่ยนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายรถที่นี่ซื้อไปใช้ไม่ต้องซื้อไปซ่อมนะครับพร้อมวิ่งและพร้อมขับอย่างเดียวรวมเรทผ่อน ห้าพันเจ็ด บาทพร้อมแล้วสนใจนะครับทักได้เลยนะครับอยุธยาพรีเมียมคาร์รถดีมีคุณภาพจบที่เราแน่นอน